ถ้าคุณคิดว่าคุณรู้จักคนในครอบครัวดี คุณคิดผิด คืนนี้ลูกสะใภ้ธรรมดาคนหนึ่งจะได้รู้ความจริง เกี่ยวกับพ่อสามีที่เธอไว้ใจมาตลอด แต่เมื่อสามีไม่อยู่ปีศาจในร่างคนก็เริ่มเผยตัว เรื่องราวที่จะทำให้คุณไม่กล้ามองคนในบ้านด้วยสายตาเดิมอีกต่อไป ฟังให้จบแล้วคุณจะรู้ว่าค่ำคืนหนึ่งสามารถเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตของคนคนหนึ่งได้อย่างไร เมื่อสามีต้องไปทำงานต่างจังหวัดเป็นอาทิตย์ ฉันจึงต้องอยู่บ้านหลังใหญ่เพียงลำพังกับพ่อสามี คืนแรกทุกอย่างเงียบสงัด เพียงเสียงนาฬิกาแขวนที่ดังติ๊กตอกกับเสียงลมหายใจของตัวเอง ฉันพยายามข่มตานอนแต่กลับรู้สึกเหมือนมีสายตาคู่หนึ่งจ้องมองอยู่ เมื่อลืมตาขึ้น ประตูห้องนอนค่อยๆแง้มออกช้าๆ เงาของใครบางคนยืนอยู่หน้าห้อง หัวใจฉันเต้นรัวจนแทบระเบิด นิดยังไม่นอนเหรอลูก เป็นเสียงของพ่อสามี แต่ทำไมเขามายืนอยู่ตรงนี้กลางดึกแบบนี้ มีอะไรเหรอคะ ฉันฝืนยิ้มถามทั้งที่มือเย็นเฉียบ เขาก้าวเข้ามาใกล้เข้ามา สายตาของเขาไม่เหมือนทุกครั้งที่เคยเห็น มันเต็มไปด้วยแววบางอย่างที่ทำให้ฉันขนลุก พ่อแค่เป็นห่วงกลัวนิดจะเหงา น้ำเสียงของเขานุ่มแต่เย็นเยือก ฉันรีบลุกขึ้นนั่งดึงผ้าห่มเข้าหาตัว หนูไม่เป็นไรค่ะพ่อไปพักผ่อนเถอะค่ะ แต่เขายังไม่ขยับไปไหน กลับนั่งลงที่ขอบเตียง มือของเขาเอื้อมมาจับแขนฉัน ปลายนิ้วเย็นๆของเขาสัมผัสผิวฉันเบาๆ ร่างกายฉันแข็งทื่อ กลิ่นบุหรี่จางๆกับกลิ่นเหงื่อของเขาลอยเข้าจมูกจนฉันแทบหายใจไม่ออก ไม่ต้องกลัวพ่อแค่อยากคุยด้วย น้ำเสียงของเขานุ่มลงแต่ดวงตาคมกริบจ้องตรงมาที่ฉัน ฉันขยับถอยแต่เขายิ่งโน้มตัวเข้ามาใกล้ มือของเขาค่อยๆเลื่อนจากแขนมาที่ไหล่ของฉัน หัวใจของฉันเต้นกระหน่ำเสียงดังจนรู้สึกได้ แต่ปากของฉันกลับไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ขณะที่เขาโน้มตัวเข้ามาอีก เสียงโทรศัพท์บ้านก็ดังขึ้น เขาชะงัก ฉันรีบลุกขึ้นทันที หนูขอตัวนะคะพ่อ แล้วฉันก็รีบวิ่งออกจากห้องโดยไม่หันกลับไปมอง เสียงโทรศัพท์ดังต่อเนื่องราวกับเป็นเสียงแห่งความรอดของฉันในค่ำคืนนั้น ฉันรีบวิ่งลงบันไดมือสั่นเท้าแทบจะจับราวบันไดไม่อยู่ เสียงโทรศัพท์ยังคงดังไม่หยุด ฉันยื่นมือไปรับสายหัวใจยังเต้นรัว ฮัลโหล เสียงของฉันสั่นเครือ ปลายสายเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะมีเสียงของสามีดังขึ้น นิดนี่พี่เอง ทันใดนั้นน้ำตาของฉันก็ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว พี่พ่อ ฉันพูดอะไรไม่ออก พ่ออะไรนิดเป็นอะไร ฉันมองย้อนกลับไปที่บันได เงาร่างของพ่อสามียังคงยืนอยู่ตรงนั้น เขายืนมองลงมาที่ฉันสายตานิ่งสนิท ริมฝีปากของเขายกยิ้มขึ้นช้าๆเป็นรอยยิ้มที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน เย็นเยียบและน่ากลัวอย่างบอกไม่ถูก ไม่มีอะไรค่ะพี่กลับเมื่อไหร่คะ ฉันพยายามทำเสียงให้ปกติทั้งที่ขาแทบยืนไม่ไหว พรุ่งนี้เช้าพี่จะกลับแล้วมีอะไรหรือเปล่า หนูแค่คิดถึงพี่ค่ะ ฉันพูดจบแล้วรีบวางสาย เงาของพ่อสามียังคงยืนอยู่ ฉันกลืนน้ำลายเหนียวๆลงคอพยายามข่มใจไม่ให้ร้องไห้ออกมา เขาก้าวลงบันไดทีละขั้น ช้าๆแต่แน่วแน่ เหมือนนักล่าที่กำลังจะตะครุบเหยื่อ นิดพ่อขอโทษนะที่ทำให้นิดตกใจ เขาพูดพร้อมรอยยิ้มแต่สายตาไม่หลบเลี่ยง ฉันถอยหลังชนโต๊ะรับแขก พ่อกลับไปพักเถอะข้าหนูง่วงแล้ว พ่อแค่คิดถึง คำพูดของเขาทำให้เลือดในกายฉันเย็นเฉียบ แต่พ่อไม่ควรทำแบบนี้ เขาหัวเราะเบาๆเสียงต่ำ ก็เพราะพ่อรู้ ว่าสามีของนิดไม่เคยรักนิดจริงๆ คำพูดของเขาเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางอกฉัน พ่อพูดอะไร เขาก้าวเข้ามาอีก เขามีคนอื่นพ่อเห็นกับตา ฉันส่ายหน้าช้าๆ ไม่จริง พ่อโกหก เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดภาพให้ฉันดู ภาพที่สามีฉันนั่งกอดผู้หญิงอีกคนในร้านอาหาร ใจของฉันเหมือนถูกบีบแน่น น้ำตาเอ่อล้นทันที พ่อไม่ได้โกหก พ่อแค่สงสารนิด เขาพูดพร้อมวางมือลงบนไหล่ฉันอีกครั้ง ฉันสะบัดแขนหนี ไม่ค่ะหนูขอตัว ฉันรีบเดินไปที่ประตู แต่ประตูถูกล็อกจากด้านใน พ่อสามียืนขวางไว้ นิดพ่อรักนิดนะ เสียงของเขาเย็นเยียบแฝงไปด้วยความหลงไหลแปลกประหลาด ฉันเริ่มหายใจถี่ พ่ออย่าทำแบบนี้นิดกลัว เขายิ้ม อย่ากลัวพ่อจะไม่ทำร้ายนิด แล้วมือของเขาก็ยื่นมาลูบเส้นผมของฉันเบาๆ ฉันหลับตาแน่นหัวใจเต้นโครมคราม เสียงลมหายใจของเขาอยู่แค่ข้างหู ฉันกลั้นใจและตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะทำกับเขา ฉันรวบรวมเรี่ยวแรงทั้งหมด ผลักอกพ่อสามีสุดแรง เขาผงะถอยไปสองก้าวแต่ยังไม่ละสายตาจากฉัน นิดทำไมต้องกลัวพ่อ เสียงของเขาเย็นชาแต่ดวงตากลับแดงก่ำเหมือนคนที่ถูกผลักให้เสียศักดิ์ศรี ฉันรีบวิ่งไปที่หน้าต่าง มือควานหากลอนอย่างลนลาน แต่กลอนแน่นหนาเหมือนถูกล็อกไว้จากด้านนอก เสียงฝีเท้าของเขาดังเข้ามาใกล้ นิดจะหนีพ่อไปไหน ฉันหันกลับมามองเห็นเงาร่างของเขาใกล้เข้ามาเรื่อยๆ มือของเขายกขึ้น ช้าแต่หนักแน่น ฉันยืนขาสั่นหัวใจเต้นจนแทบหลุดออกจากอก พ่ออยากให้นิดอยู่กับพ่อ ในฐานะที่พ่อนิดไม่เคยคิดจะเป็น คำพูดของเขาเย็นเยือก ทุกคำแทงลึกเข้าไปในใจ ฉันกัดฟันแน่นหันมองหาของใกล้มือ บนโต๊ะมีแจกันแก้ว ฉันคว้ามันทันที นิดขอโทษนะคะพ่อ ฉันเงื้อแจกันขึ้น เขาตกใจไปชั่ววินาที แต่ก่อนที่ฉันจะทำอะไรได้ มือแข็งแรงของเขาก็คว้าข้อมือฉันไว้แน่น แรงบีบของเขาเจ็บจนฉันเผลอร้องออกมา นิดอย่าให้พ่อทำในสิ่งที่พ่อไม่อยากทำ เสียงของเขาเต็มไปด้วยแรงอารมณ์ที่อัดแน่น ฉันสั่นไปทั้งตัวน้ำตาไหลพราก หัวใจของฉันกระหน่ำรัว แต่แล้ว เสียงกุญแจไขประตูหน้าบ้านก็ดังขึ้น เสียงนั้นเหมือนฟ้าส่งมา ฉันตาโตมองไปทางประตู พ่อสามีชะงัก ใคร เขาหันไปมองอย่างรวดเร็ว ฉันได้โอกาสนั้น เหวี่ยงแขนหลุดจากมือเขา คว้าแจกัน ฟาดลงบนแขนเขาสุดแรง เสียงแตกของแก้วดังสะท้อนในห้อง เขาร้องออกมามือปล่อยทันที ฉันวิ่งไปที่ประตูบ้าน เสียงของสามีดังขึ้นจากหน้าประตู นิดเปิดประตูสิ ฉันรีบปลดกลอนมือสั่นไปหมด ทันทีที่ประตูเปิด สามีก็ยืนอยู่ตรงนั้น ดวงตาเขาเบิกกว้างเมื่อเห็นฉันยืนตัวสั่นน้ำตาอาบแก้ม พ่อสามียืนอยู่ข้างหลัง สีหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นเรียบเฉย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พ่อมาทำอะไร สามีถามเสียงเครียด พ่อสามีเพียงแค่ยิ้ม พ่อแค่มาคุยกับนิด แต่สายตาของเขายังจ้องฉันไม่ละไปแม้แต่วินาทีเดียว ฉันรีบวิ่งไปหลบอยู่ข้างหลังสามี ร่างกายยังคงสั่นไม่หยุด สามีหันกลับมามองฉันสีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสงสัยและตกใจ นิดนี่มันเกิดอะไรขึ้น ฉันเม้มปากแน่นไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร แต่พ่อสามีกลับพูดขึ้นก่อน พ่อแค่เป็นห่วงกลัวนิดจะกลัวอยู่บ้านคนเดียว เขาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติ แต่สายตาที่แฝงไปด้วยความหมายบางอย่างยังคงมองมาทางฉัน สามีหันมามองฉันอีกครั้ง นิดพ่อพูดจริงเหรอ ฉันกัดริมฝีปากพยายามจะพูดออกมา แต่คำพูดทุกคำเหมือนติดค้างอยู่ที่ลำคอ พ่อสามีแทรกขึ้นอีก ถ้านิดไม่สบายใจ พ่อจะกลับบ้านเองก็ได้ เขาพูดจบแล้วหันหลังเดินออกจากบ้านไป จังหวะที่เขาหันหลังกลับ ฉันเห็นได้ชัด รอยยิ้มมุมปากของเขา รอยยิ้มที่แฝงไว้ด้วยความพึงพอใจ ราวกับชัยชนะอยู่ในมือเขาแล้ว ฉันทรุดตัวลงนั่งน้ำตาไหลอาบแก้ม สามีรีบประคองฉันไว้ นิดบอกพี่เถอะมันเกิดอะไรขึ้น ฉันเงยหน้าขึ้นมองเข้าไปในดวงตาของเขา ดวงตาที่ฉันเคยไว้ใจ แต่ตอนนี้ฉันเริ่มสงสัย พี่พ่อบอกว่าพี่มีคนอื่น สามีเบิกตากว้าง อะไรนะ นิดไปเชื่อพ่อได้ยังไง แต่พ่อมีรูปที่พี่กอดผู้หญิงคนนั้น เขานิ่งไป เงียบจนฉันใจหาย พี่รูปอะไร พ่อเอามาให้หนูดู สามีขมวดคิ้วทันที เขาล้วงโทรศัพท์มือถือออกมาแล้วรีบโทรออก พ่อหยุดอยู่ตรงนั้น น้ำเสียงของเขาแข็งกร้าว ฉันหันไปมองเห็นพ่อสามีหยุดเดินแล้วหันกลับมา ทำไม พ่อทำแบบนี้ สามีพูดเสียงดัง พ่อสามียิ้มเย็น พ่อก็แค่ อยากปกป้องลูกสะใภ้จากลูกชายที่ไม่รู้จักรักษาเมีย คำพูดของเขาแทงเข้ากลางใจฉันอีกครั้ง พ่อโกหกใช่ไหม ฉันถามเสียงสั่น พ่อสามีไม่ตอบ แต่เพียงยักไหล่แล้วเดินออกจากบ้านไป สามีมองตามเขาก่อนจะหันมาหาฉัน นิดพี่ขอโทษ เขากระซิบเบาๆก่อนจะโอบฉันไว้แน่น แต่ในใจของฉัน ความเย็นเยือกยังคงกัดกินหัวใจไม่หาย ความหวาดกลัวที่ไม่ได้หมดไปพร้อมกับการจากไปของพ่อสามี มันเหมือนเงาดำที่ยังคงวงเวียนอยู่ในบ้านหลังนี้ คืนนั้นฉันไม่สามารถข่มตาหลับได้เลย แม้สามีจะนอนกอดฉันแน่นตลอดทั้งคืน แต่ความรู้สึกหนาวเย็นและวูบวาบกลับไม่จางหาย ภาพรอยยิ้มของพ่อสามียังตามหลอกหลอนในหัว เสียงฝีเท้าของเขายังคงก้องอยู่ในความทรงจำ เช้าตรู่ ฉันตื่นขึ้นมาและพบว่าสามีออกไปทำงานแล้ว ในบ้านเงียบสงัด เงียบเกินไป ฉันเดินลงมาชั้นล่าง ก็ว่าจะเตรียมอาหารเช้าให้ตัวเอง แต่ทันทีที่ก้าวเข้าครัว ขนทั้งตัวของฉันก็ลุกซู่ ตรงกลางโต๊ะ มีถ้วยกาแฟร้อนวางอยู่ ไอน้ำยังลอยขึ้นเบาๆ ข้างๆถ้วยกาแฟ มีโน้ตแผ่นหนึ่งวางทับไว้ ตัวหนังสือเขียนด้วยลายมือที่ฉันจำได้ดี พ่อฝากไว้ให้ อย่าลืมดื่มละคนดีของพ่อ หัวใจของฉันแทบหยุดเต้น ฉันก้าวถอยหลังทันที มือเย็นเฉียบหายใจติดขัด เขาเข้ามาในบ้านตอนที่ฉันหลับอยู่ โดยที่ไม่มีใครรู้ และออกไปโดยไม่ให้ฉันเห็นอีกเลย ความรู้สึกหวาดผวาโถมทับเข้ามา ฉันรีบหยิบโทรศัพท์กดเบอร์สามี แต่ไม่มีสัญญาณตอบรับ ฉันตัดสินใจโทรหาตำรวจ น้ำเสียงของเจ้าหน้าที่ปลายสายใจเย็น แต่ฉันกลับตัวสั่น เขาเข้ามาในบ้านค่ะเขาวางกาแฟไว้ให้หนู ฉันพยายามพูดให้ชัด เจ้าหน้าที่รับเรื่องไว้แล้วบอกจะส่งสายตรวจมา ฉันวางสายทันที มือกำโทรศัพท์แน่นจนเหงื่อออกเต็มฝ่ามือ เสียงเคาะประตูดังขึ้นจากหน้าบ้าน สามีหรือ ฉันเดินไปที่ประตูด้วยใจเต้นรัว เสียงเคาะดังขึ้นอีก แต่เมื่อฉันมองผ่านช่องตาแมว หน้าประตูกลับว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ไม่มีแม้แต่เงาของมนุษย์ ลมหายใจของฉันสะดุด มือเย็นเฉียบร่างกายแข็งทื่อ แล้วเสียงกระซิบเบาๆก็ดังขึ้นข้างหู พ่อรักนิดนะ ฉันกรีดร้องสุดเสียง หันขวับไปมองด้านหลัง แต่กลับพบเพียงความว่างเปล่า ไม่มีใคร ไม่มีแม้แต่เงา แต่เสียงกระซิบนั้น ยังคงก้องอยู่ในหูฉัน หัวใจของฉันเต้นถี่จัด ร่างทั้งร่างเย็นเฉียบราวกับเลือดถูกสูบออกจากกาย มือของฉันสั่นจนแทบถือโทรศัพท์ไม่อยู่ ฉันรีบถอยกลับเข้าห้องนั่งเล่น ตาของฉันเหลือบไปเห็นสิ่งหนึ่ง ใต้ประตูหน้าบ้าน มีบางอย่างถูกสอดเข้ามา เป็นกระดาษโน้ตอีกแผ่น ฉันค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ ใจหนึ่งอยากจะหนีขึ้นห้อง แต่อีกใจก็เหมือนถูกบางอย่างดึงไว้ ฉันเอื้อมมือไปหยิบกระดาษแผ่นนั้น ตัวหนังสือ คุ้นตาเหลือเกิน นิดพ่อจะมาหาทุกคืนจนกว่านิดจะรักพ่อเหมือนที่พ่อรักนิด ลายมือพ่อสามี ฉันกำกระดาษแน่นจนมือซีด เสียงเคาะหน้าต่างดังขึ้น ฉันสะดุ้งเฮือก หันขวับไปทางหน้าต่างห้องนั่งเล่น ม่านพลิ้วไหวเล็กน้อย แต่ไม่มีใคร ฉันค่อยๆขยับเข้าไปใกล้ ใจเต้นโครมคราม ริมขอบหน้าต่าง มีรอยนิ้วมือเปื้อนฝุ่นกดแนบติดไว้ชัดเจน เป็นรอยนิ้วมือข้างใหญ่ที่มั่นใจได้ว่าไม่ใช่ของฉันแน่ ฉันหันหลังวิ่งขึ้นบันไดทันที ใจคิดเพียงอย่างเดียว ต้องออกไปจากบ้านนี้ให้เร็วที่สุด ฉันเปิดตู้หยิบกระเป๋าหยิบเสื้อผ้าโยนใส่ แต่จังหวะที่ฉันปิดตู้เสื้อผ้า ในกระจกเงาบานใหญ่ สะท้อนเงาของพ่อสามี เขายืนอยู่หลังฉัน ยิ้มและจ้องฉันเขม็งผ่านเงาสะท้อนนั้น ฉันตัวแข็งทื่อเหงื่อไหลซึมเต็มแผ่นหลัง หัวใจเต้นกระหน่ำราวกับจะทะลุออกมาจากอก ภาพในกระจก พ่อสามียืนอยู่ใกล้ฉันเพียงแค่เอื้อมมือ ดวงตาของเขาคมกริบแฝงไปด้วยความรู้สึกที่ฉันไม่อาจอธิบาย รอยยิ้มบนใบหน้าเขาเย็นชาและบิดเบี้ยว จะไปไหนหรือนิด เสียงของเขาแผ่วเบาแต่เย็นเยือกจนฉันขนลุก ฉันกลืนน้ำลายเหนียวๆลงคอ พยายามตั้งสติแต่ขาไม่ยอมขยับ พ่อออกไปนะ ฉันพูดเสียงสั่นพยายามจะหันกลับไปเผชิญหน้า แต่แล้ว เงานั้นหายไป ในกระจกไม่มีใคร ฉันหันขวับกลับไปมอง ห้องว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ฉันยืนหอบหายใจหัวใจเต้นระส่ำนี่มัน ฉันกำโทรศัพท์ไว้แน่นกดโทรหาสามีอีกครั้ง แต่สายยังคงตัดไปเหมือนเดิม ฉันตัดสินใจคว้ากระเป๋าและวิ่งลงบันได แต่เมื่อฉันมาถึงชั้นล่าง เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีก คราวนี้ดังถี่และแรงขึ้นเรื่อยๆ นิดเปิดประตูสิ เสียงพ่อสามี ดังลอดเข้ามา ฉันถอยหลังจนชนกับกำแพง เสียงเคาะยังคงไม่หยุด พ่ออยากคุยกับนิดแค่2 ต่อ 2ฉันส่ายหน้าน้ำตาไหลพราก เสียงเคาะเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงทุบ แรงและหนัก เหมือนเขาพยายามจะพังประตูเข้ามา ฉันรีบวิ่งไปที่ประตูหลังบ้าน แต่เมื่อเปิดออก พ่อสามียืนรออยู่ตรงนั้น ฉันกรีดร้องสุดเสียง เขายื่นมือคว้าข้อมือฉันไว้แน่น พ่อจะไม่ยอมให้นิดไปไหนอีกแล้ว เสียงของเขาเต็มไปด้วยความคลุ้มคลั่ง ฉันสะบัดมือหนีสุดแรง แต่เขากลับกระชากฉันเข้าหาตัว แรงบีบของเขาแน่นจนข้อมือของฉันชาไปหมด นิดจะต้องเป็นของพ่อคนเดียว คำพูดของเขา เย็นเยือก และโหดร้ายเกินกว่าที่ฉันจะรับไหว ฉันดิ้นสุดแรงแต่ยิ่งดิ้นเขายิ่งบีบข้อมือฉันแน่นขึ้น น้ำตาฉันไหลพรากหายใจหอบที ปล่อยหนูเถอะพ่อขอร้อง เสียงของฉันสั่นเครือร่างกายเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่สิ่งที่ได้กลับมา คือรอยยิ้มบ้าคลั่งบนใบหน้าของเขา นิดไม่ต้องกลัวพ่อจะดูแลนิดเองคำพูดของเขาเปรียบเหมือนขวานกรีดลงกลางใจ เขากระชากแขนฉันเข้าหาตัวจนฉันล้มลงกับพื้น แรงกระแทกทำให้หัวเข่าฉันทะลอกเลือดซึมออกมา ฉันเงยหน้ามองเขาทั้งน้ำตาและความหวาดหวั่น พ่ออย่าทำแบบนี้ เขาโน้มตัวลงมาใบหน้าของเขาอยู่ห่างจากฉันเพียงคืบ กลิ่นบุหรี่ผสมเหงื่อของเขาคละคลุ้งจนฉันแทบอาเจียน นี่ต้องเป็นของพ่อแล้วเราจะไม่มีใครพรากกันได้อีก เขายื่นมือจะสัมผัสใบหน้าฉัน แต่ทันใดนั้นเอง เสียงไซเรนของรถตำรวจดังขึ้นหน้าบ้าน พ่อสามีชะงัก เขาหันขวับไปทางประตู ฉันรีบใช้จังหวะนั้นผลักตัวเองถอยหลังสะบัดแขนหนี พ่อหยุด เสียงตะโกนดังขึ้นจากทางเข้า เจ้าหน้าที่ตำรวจสองนายกรูกันเข้ามา พ่อสามีหันไปเผชิญหน้าพวกเขาดวงตาเต็มไปด้วยความคลุ้มคลั่ง มันไม่ใช่อย่างที่เห็น นิดเป็นเมียพ่อ คำพูดของเขากรีดลึกเข้าไปในใจฉันอีกครั้ง เจ้าหน้าที่รีบจับแขนเขาพยายามตรึงตัว เขาดิ้นรนสะบัดแขนหนี ปล่อยกู กูรักนิด กูจะเอานิดเป็นเมีย เสียงของเขาดังลั่นบ้าน ฉันนั่งช็อกอยู่ตรงนั้นน้ำตาไหลไม่หยุด ความจริงที่น่าขยะแขยงถูกเปิดเผยต่อหน้าตำรวจ และต่อหน้าสามีที่ตามมาพร้อมพวกเขา สามีของฉันยืนตะลึงอยู่หน้าประตู เขามองฉันและมองพ่อของเขา ความเงียบปกคลุมไปทั่ว จนกระทั่ง พ่อสามีถูกจับใส่กุญแจมือ และถูกพาตัวออกจากบ้าน เสียงโวยวายของเขายังคงดังอยู่ข้างนอก นิดพ่อรักนิด อย่าทิ้งพ่อไป ฉันเอามือปิดหู แต่เสียงนั้น มันยังคงฝังลึกอยู่ในหัวใจฉัน หลายชั่วโมงผ่านไป บ้านหลังใหญ่ที่เคยเต็มไปด้วยความอึดอัดกลับเงียบสงบอย่างผิดปกติ แต่ความสงบครั้งนี้กลับแฝงไปด้วยรอยแผลที่ไม่มีวันลบเลือน ฉันนั่งอยู่บนโซฟาสามีนั่งเงียบข้างๆ มือของเขากุมมือฉันไว้แน่น แววตาของเขาเต็มไปด้วยความสำนึกผิด นิดพี่ขอโทษ คำขอโทษนั้นดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ ฉันหันไปสบตาเขา แม้ในใจยังเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความหวาดกลัว แต่ฉันรู้ไม่มีคำตอบไหนจะถูกต้องไปกว่าความจริง มันไม่ใช่ความผิดของพี่ แต่หนูต้องการเวลา เขาพยักหน้าน้ำตาคลอ เพราะในค่ำคืนที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตนี้ ฉันได้เห็นว่าแท้จริงแล้วไม่มีใครรู้จักคนในครอบครัวได้ทั้งหมด ไม่มีใครรู้ว่าใต้หน้ากากที่สงบสุข ซ่อนปีศาจที่น่ากลัวขนาดไหนไว้ข้างใน เหตุการณ์วันนั้น จบลงพร้อมกับการจับกุมพ่อสามี และฉันก็จบความไว้ใจที่มีต่อคำว่า ครอบครัว ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ฉันเลือกที่จะย้ายออกไป เลือกที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ห่างไกลจากเงาของคนที่เคยเรียกตัวเองว่า พ่อ เพื่อปกป้องตัวเอง และเพื่อไม่ให้ฝันร้าย กลับมาหลอกหลอนฉันอีกครั้ง